เกษียณแล้วยังไม่พ้นบิ๊กต่อรับแรงกระแทกคดีส่วยเว็บพนันออนไลน์ วัดใจกระบวนการยุติธรรมไทย การปรากฏตัวอีกครั้งของบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งถูกคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจหรือกรตร.ชี้มูลความผิดวินัยกรณีในข้อหารับเงินจากขบวนการส่วยเว็บพนันออนไลน์พร้อมกับตำรวจอีก200นายโดยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์บินตรงจากประเทศอังกฤษมาร่วมงานศพของนางสมนึกสุขวิมลมารดาที่วัดนครอินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีจึงเกิดเสียงเรียกร้องจากพันตำรวจโทธีรวัฒน์ปัญญาธรรมกุลเลขานุการคณะกรรมาธิการความมั่นคงสภาผู้แทนราษฎรรวมถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานคู่กรณีของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ที่ออกมาเรียกร้องให้เจ้าตัวเข้าชี้แจงต่อกรตร.เพื่อที่คณะกรรมการจะนำคำชี้แจงมาประกอบการพิจารณาอีกครั้งเพื่อกำหนดโทษทางวินัยร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงจากนั้นกรตร.ก็จะส่งเรื่องให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติในฐานะต้นสังกัดดำเนินการต่อไปสำหรับกรณีนี้ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมากรตร.ซึ่งเป็นคณะกรรมการที่จัดตั้งขึ้นใหม่ตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติฉบับปี 2565 เป็นคณะกรรมการที่มีความเป็นอิสระไม่ขึ้นตรงกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีมติชี้มูลความผิดทางวินัยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์พร้อมผู้เกี่ยวข้องกว่า 200 นายกรณีในข้อหารับเงินจากขบวนการส่วยเว็บพนันออนไลน์ภายหลังจากนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มยื่นเรื่องร้องเรียนเมื่อเดือนมีนาคม 2567 กล่าวหาว่ามีการรับเงินจากขบวนการส่วยเว็บพนันออนไลน์โดยมีรายงานระบุว่ากรตร.ใช้เวลาตรวจสอบนานกว่า 7 เดือนโดยรวบรวมเอกสารจากหลายหน่วยงานและตรวจสอบย้อนหลังหลายปีก่อนจะมีมติว่าผู้ถูกร้องมีมูลความผิดทางวินัยซึ่งขั้นตอนจะเปิดโอกาสให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์และผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดชี้แจงข้อกล่าวหาก่อนจะส่งเรื่องให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติในฐานะต้นสังกัดดำเนินการต่อไปอย่างไรก็ตามสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่สามารถตั้งคณะกรรมการสอบสวนซ้ำได้เว้นแต่กรณีมีพยานหลักฐานใหม่หรือข้อโต้แย้งสำคัญที่อาจเปลี่ยนแปลงรูปคดีในส่วนของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ถึงแม้เกษียณอายุราชการไปแล้วเมื่อมีความผิดทางวินัยสามารถที่จะยื่นอุทธรณ์คำสั่งได้ถ้ามีพยานหลักฐานใหม่สำหรับการพิจารณาโทษเนื่องจากผู้ถูกร้องเป็นตำรวจยศพลตำรวจเอกจะมีคณะกรรมการเสนอแนะการลงโทษประกอบด้วยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและจเรตำรวจแห่งชาติจะเป็นผู้พิจารณาภายในกรอบระยะเวลา 3 ปีหลังจากที่เกษียณอายุราชการโดยมีโทษตั้งแต่ผิดวินัยไม่ร้ายแรงและวินัยร้ายแรงโดยมีโทษปลดออกและไล่ออกขณะเดียวกันพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ยังมีคดีอาญาที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.โดยเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2567 คณะกรรมการปปช.พิจารณารายงานการตรวจสอบเบื้องต้นกรณีกล่าวหาพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กับพวกเรียกรับเงินและทรัพย์สินที่เชื่อได้ว่ามาจากการกระทำผิดเกี่ยว